สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีอภิชัย เทือกหัน ครูต้อม ห้องออทิสติก 1 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬครับ
และดิฉันนางสาวอนุรินทร์ ศรีลาฤทธิ์ครูปา ห้องเรียนเตรียมความพร้อมทางสติปัญญา ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดบึงกาฬค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำการฝึกทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษา การบริหารอวัยวะปากที่ใช้ในการพูด oral motor exercise โดยวันนี้นะครับจะมาแนะนำการเลียนแบบง่ายๆอยู่ 7 ท่าด้วยกันนะครับ ท่าแรกนะครับ การอ้าปาก ท่าที่2นะครับ การยิ้ม ท่าที่ 3 การยิงฟัน ท่าที่ 4 แลบลิ้นบน ล่าง ซ้ายขวา ท่าที่ 5 ทำปากจู ท่าที่ 6 นะครับทำปากปลา และท่าที่ 7 ลิ้นดันกระพุ้งแก้ม ซ้ายขวาครับ
ค่ะสำหรับครูปานะคะก็จะมาแนะนำการฝึกการบริหารอวัยวะที่ใช้ในการพูด การออกเสียง R U และ E ค่ะ
ครับ ต่อไปเราจะมาชมวิดีโอสาธิตนะครับในการฝึกทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษากันครับผม ต่อไปเราจะมาดูนะครับท่าที่เราฝึกนะครับ โดยการเลียนแบบนะครับ ซึ่งเราจะทำให้เด็กๆดูก่อน ท่าแรกนะครับ การอ้าปากครับ เราก็จะนะครับ แล้วก็ให้เด็กมองที่ปากของเรานะครับ ท่าที่2นะครับ ยิ้มให้ยิ้ม โดยที่ไม่ต้องเห็นฟันนะครับ ยิ้มให้เด็กดูนะครับ แล้วก็ให้เลียนแบบตาม ท่าที่ 3 ยิงฟัน เอาฟันบนฟันล่างประกบกันนะครับ หรือถ้าเด็กทำไม่ได้นะครับ เราเอานิ้วชี้ 2 นิ้วนะครับ แตะที่มุมปากของเด็กนะครับสองข้างช่วย ท่าต่อไปแลบลิ้นนะครับ เราจะมีการแลบลิ้นอยู่ 4 ท่านะครับผม แลบลิ้นแตะคางนะครับ แล้วก็แลบลิ้นแตะจมูก แลบลิ้นที่มุมปากนะครับ ซ้ายขวา ต่อไปทำปากจูนะครับผม ต่อไปก็เป็นการทำปากปลานะครับผม ท่าที่ 7 นะครับ ลิ้นดันกระพุ้งแก้มนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ก็จะเป็นท่าที่เราใช้ในการฝึกนะครับ บริหารก่อนที่เราจะไปออกเสียงกันนะครับผม
ก่อนอื่นครูปาขอชี้แจงวัตถุประสงค์ที่จะฝึกในวันนี้นะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณริมฝีปากคลายตัว แล้วก็ให้ผู้เรียนได้รู้จักการเคลื่อนไหวอวัยวะในลักษณะท่าทางต่างๆนะคะสำหรับการฝึกออกเสียง R U E เดี๋ยวครูปาจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ เราจะมาเริ่มที่เสียง R นะคะ เริ่มที่ท่าที่ 1 การออกเสียง R โดยการอ้าปากกว้างๆแล้วออกเสียง R ยาวๆ 1 2 3 R ท่าที่ 2 การออกเสียง U โดยการทำปากจูแล้วออกเสียง U ยาวๆ 1 2 3 U ท่าที่ 3 การออกเสียง E โดยการยิงฟันแล้วออกเสียง E ยาวๆ 1 2 3 E ค่ะ เรารู้วิธีการฝึกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำท่าทางพร้อมกันนะคะ ท่าที่ 1 R 1 2 3 R ท่าที่ 2 U 1 2 3 U ท่าที่ 3 E 1 2 3 E ข้อแนะนำนะคะ ถ้าผู้เรียนไม่ขยับปาก ผู้ปกครองสามารถใช้มือแตะที่ริมฝีปากของผู้เรียน กระตุ้นให้ผู้เรียนอ้าปาก R U E นะคะ ท่าทางเหล่านี้ผู้ปกครองสามารถนำไปฝึกให้เด็กๆที่บ้านได้ค่ะสำหรับการฝึกทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษาก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ